ทรงผม
อ๋อจริงๆแล้วคือหน้าตาเนี่ยมันก็ไม่ได้สำคัญทุกครั้งเสมอไป
ครับ ครับ
นะคะ
ครับผมว่าบุคลิกเนี่ยบุคลิกแล้วก็ความมั่นใจเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญครับผม
ค่ะนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ ถ้าเกิดว่าเรามั่นใจสักอย่างเนาะ
ค่ะ
เราก็สามารถทำอะไรได้ดีเพิ่มมากขึ้นครับขอให้มั่นใจ
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วหน้าตาเราเลือกไม่ได้ใช่ไหมอ่ะหนุ่มๆฟังนะหน้าตามันเลือกไม่ได้นะจ๊ะแต่ว่าเราสามารถเสริมสร้างบุคลิกให้เราดูดีได้อย่างเช่นเห็นเราหล่อแบบนี้ถ้าผมมันหนังศีรษะเยอะมาเลยเป็นยังไงหล่อไหมคะ
ครับ ใช่ครับผม
ยังไง <laughs> หล่อแต่ว่ามันก็จะติดลบลงไปนิดๆใช่ไหมแต่ว่าถ้าแบบว่าหล่อด้วยหนังศีรษะเนียบด้วยไม่มีรังแคไม่มีความมันด้วยหล่อไหมคะ
โอเค ครับผม
ก็จะล้อหล่อเลยใช่ไหมจ๊ะนะคะเหมือนตอนนี้นะคะเอาละค่ะอย่ากินมือตัวเองนะจ๊ะ โอเคค่ะทีนี้ไหนๆไม่มีในส่วนของความมันนะคะบนหนังศีรษะแล้วถามแล้วกันส่วนใหญ่นะคะคุณพี่
ครับผม
Tik คะคุณพี่ Tik เลยนะ
จาก
ผู้ชาย
คุณเบส
ผู้ชายส่วนใหญ่เพราะว่าจะมีปัญหาในส่วนของรังแค
ครับผม ใช่
มารังควานหัวใจจังเลย
ใช่ครับ
คุณ Tik มีปัญหาในส่วนของรังแคบ้างไหมคะ
ก็จริงๆแล้วนะครับ
มีไหมมีไหม
อย่างที่ทุกคนทราบกันอยู่แล้วว่าผู้ชายเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งเส้นผมและก็หนังศีรษะเนี่ยจะมันผู้หญิงเยอะนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็อย่างผมเองเนี่ยครับเรื่องของรังแคเนี่ยก็ยังไม่เคยมีหรอกครับ
ค่ะ ไม่มีเนาะ
ไม่มีแต่เราก็อย่านิ่งนอนใจนะครับเราก็สามารถป้องกันไว้ก่อนดีกว่าเพื่อความมั่นใจของเราเพื่อบุคลิกของเรา
ค่ะ ใช่ ค่ะเพราะว่าเขาบอกกันมาว่าถ้าเราเนี่ยมีเส้นผมและหนังศีรษะที่มันเนี่ย
ครับผม
โอกาสที่จะเกิดรังแค
ใช่ครับเป็นไปได้ง่ายขึ้นครับ
ใช่ดังนั้นเนี่ยบอกไว้เลยว่าต้องใช้
ครับ
Clinic Clear for Men นะคะสำหรับแชมพูกำจัดรังแคแบบผู้ชายผู้ชายเพราะว่าถึงแม้ว่าจะไม่มีรังแคต้องป้องกันไว้ก่อน
ใช่ครับผมเพราะว่า Clinic Clear for Men นะครับชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าสำหรับผู้ชาย
นี่แบบพี่ Tik ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ออกแบบมาสำหรับผู้ชายโดยเฉพาะนะครับ
ค่ะ
แก้ปัญหาตรงนี้สำหรับผู้ชายโดยเฉพาะครับผม
ใช่ค่ะเรียกว่าเลือกให้ตรงจุดกับตัวเอง